อ้าวสวัสดีครับยามเช้าครับท่านผู้ชม โอ้โหกว่าสายไปเลย วันนี้ นะครับผมเราแล้วก็มาดู บ้างรันกันครับ เพราะเราไม่มีหมายที่ดักหนูเลย น้ำมันเยอะไปหมด นี่ จะมีตัวหรือเปล่าครับมาแบบนี้ เรามาลุ้นกัน <laughs> โอเคตรงนี้สองอันดักไว้ เราจะลองดูว่ามันมีนะ โอ้ย มีปะเนาะ ผู้ชมเอ้ย น่าจะมีนะหนักๆนี่ท่านผู้ชมหนักๆครับผม ใจด้วยครับ นี่ดู หนักๆครับผมหนักๆก็มีสิ เฮ้ยโดนละอันแรกก็โดนละ ดักสองอันเลยผม นี่อันนึง ทางโพยนี่ น้ำแดงเอ้ยน้ำเงินน้ำเงินนี่ไง อะไรวะ โอ้นี่เบาๆเว้ย เฮ้ย มีตัวหรือเปล่า โอ้เหยื่อได้ใส่หรือเปล่า ชมมือผม <laughs> เฮ้ยทำไมมันเฮ้ยเฮ้ยล้ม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  อ่ะท่านผู้ชมเราได้ตึงตัวแล้วกันเหมือนนี้ฝนตกด้วยเอ้า โอเค เดี๋ยวเทดูตรงนี้แหละ ให้กลับใจมาดูโอ้ ดูตัวดิครับท่านผู้ชม นอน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 ดูตัวโอ้โหตัวมีระดับครึ่งโลครับ หนักอึ๋งงี้ โอ้โห เข้ามาไอ้หนู เข้าที่เดิมมาเลย เดี๋ยวไปเทที่บ้าน สะสมไว้ เฮ้ย <laughs> มันไม่กล้าเข้าแล้วท่านผู้ชมมันโดนเข้าไปแล้วเคยเข้าไปแล้วมั้ง เขินมั้ง ไอ้ยังดูนะนี่มันก็เลยเข้าไปไงปกติอยู่ไหมท่านผู้ชมเนี่ย เอียงเอียงตัวครับ ไม่ได้ตั้งเข้าไป นอนเข้าไป นะ ไป เดี๋ยวล้างมันแล้วก็เราก็กลับบ้านกันครับผมไป